สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะครับ ราคาควายเป็นยังไงนี่ครับ วันนี้มีบักผูเขาตัวหนึ่งนะเพิ่นซื้อกันอยู่แล้วเพิ่นซื้อกันเดี๋ยวนี้ นะครับ ในห้างเพิ่นมาหาเล่มอยู่นี่นะครับนะครับหาเล่มน้ำ ตลาด ขนาดกลางๆนะครับ แล้วเพิ่นก็ไป นะไปปล่อยวันอังคารนะครับ วันอังคารกับวันเสาร์นะครับ ไปตลาดใหญ่นะครับ เป็นเพิ่นต่อราคากันอยู่นะ บักผู้สูงร้อย นะครับผู้สูงร้อยเกือบร้อยสี่นะครับ ร้อยสามห้าบวกเกือบร้อยสี่สิบยาวๆนะครับ มีเนื้อมีหนังอยู่นะครับ เพิ่นให้กันจักบาทเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ ครับ นะครับให้กันแล้วนะเวียดนามก็มา มาซื้อต่อเบิ่ง
สี่พันห้าไม่ใช่หลักสองนะ
สามหมื่น สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ เปิดมานะครับ ครับ เอาราคาอยากสูงจัง ครับ ควายเด็กเปิดหลักสามอยู่นะวันนี้นะครับ สูง ขาคู่หนาน่าจะเกือบร้อยสี่อยู่นะครับร้อยสามห้าบวกนะครับ เลื่อยหน้าเอิกนะครับ ครับ กำลังพิจารณากันอยู่นะครับ อืม อืม เอา อันนะครับ แม่ป่านะครับ ควายผอมนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงอยู่นะครับ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับประมาณนั้นนะครับ อืมครับ ปีนใส่ร้อยสามได้อยู่นะครับ มีอ่างอยู่นะครับ แต่ว่าผอมนะครับ อยากจะบาทนะครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับนะครับลดได้อยู่นะต่อได้ลดได้คือก่อนหนึ่งหมื่นสองพันบาท
ครับลดได้ครับ
หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ครับแขวเต็มปาก ครับ เขาประมาณสี่กันเนี่ยแล้วลูกประมาณ สี่ลูกสี่ลูกหางนะครับ เอาหางสวยอยู่นะครับ
ประมาณสี่หาลูกนี่แหละครับ
นะครับประมาณสี่หาลูกนะครับ
ปลายปลายปลายสิบนะสิบสี่สิบห้า
<laughs> นะครับ เอา
ได้ครับขาดน้ำเลี้ยงครับ
แม่สาวเจ้าบ่าวแม่สาว
ตัวไหนครับตัวดำ
ตัวดำตัวดำสาวดำ ครับ สูงยาวครับ โอ้ร้อยสามหาบวกครับ ขาหลายเนี่ย สะดือใหญ่ผมเนี่ยสีใหญ่ไปไหนเนาะ ตัวเปิดราคาอะไรไปไหนนะ
เปิดไว้หมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้าพันนะหมื่นเก้าพัน
ได้ครับ
ครับขาหลายมันครับอนาคต
สูงแม่มันสูงไงครับแม่ร้อยสี่เจ็ด
เนี่ย เมียร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับพูดนะครับ สาวน้อยๆนะ หมื่นเก้าเบิ่งสะดือ ครับสะดือใหญ่เลย นะครับสีสีใหญ่ไปไหน ครับ ควายนะครับเมียสูงร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ เอาไปปั้นได้อยู่นะครับ ไปปั้นได้อยู่ตัว มันขัดน้ำเลี้ยงนะครับเชื่องการมาอยู่นะครับ นะครับ สาวดอนเจ้าบาทครับสาวดอน
สาวดอนเปิดไปหมื่นสามครับ
หมื่นสามพันเอาเขาปอดดีนะครับเขาปอดอยู่ในจมูกปอดดีผิวปอดดีนะครับ หมื่นสามนะครับ
ปอดเม็ดถั่วดำไม่มีครับ
นะครับนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สองศูนย์สี่
สองศูนย์สี่
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
สี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนะครับ อยู่โพนทอง
คนทอง
นะครับไปอยู่โพนทองมันใกล้กันนะ อันนี้กำลังจะได้เขียวนะครับ ครับขอบคุณครับครับ แต่มินพาเบิงสักครู่ครับ นะครับ อ่านะครับ ขาดน้ำเลี้ยงนะครับ มือน้อยๆนะครับเนี่ย สูงร้อย ยี่สิบเจ็ดนะครับประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับ เอ่อฟันแท้หนึ่งคู่นะครับตัวนี้นะครับ อันว่านี้นะครับ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับ ครับ สาวนี่แต่ว่าสาวนี่สูงดีนะครับ ครับ สาวนี่สูงนะครับเอาไปปั้นได้ ครับเล็บงามนะครับเล็บงามนะครับสูงใหญ่นะครับ ครับจมูกชุ่มชื่นดีนะครับ มีเหงื่อออกความนะครับเป็นนะครับ ครับ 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 พ่อเบิ่งใดนะราคากับเบาๆนะครับ หลักหมื่นนะครับ ในเชิงการมันสวยนะท้ายสวยนะครับหางก็ใหญ่อยู่นะครับแต่ว่ามันผอมนะครับ ขาดน้ำเลี้ยงหลายนะครับหางก็ดำดีนะครับ นะครับครับ ครับ สนใจก็โทรมาสอบถามมึงนะครับ สาวหน่อยสูงร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับกับหนุ่มหน่อยสูงร้อยยี่สิบนะครับ ครับ หมื่นกว่าๆนะครับ เอาเป็นคู่ไปเป็นคู่หมื่นเก่าถึงว่านะครับ <laughs> นะผู้หนึ่งแม่หนึ่งครับ ไปเป็นคู่เพิ่นว่ามันอยากหมื่นเก้านะครับ อยากหมื่นเก้านะครับ ตอนนี้นะครับกำลังไห้กันอยู่นะครับไห้กันอยู่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันนะครับผมต่อราคากันนะครับ อืม
ไปหมื่นหนึ่งแล้ว
นะ ตัวหนึ่งมันจมูกฉีกครับ
เอ็ดหมื่นเย่พอดีว่ะ
เป็น รอยเนื้อนะครับ เป็นรอยเนื้อนะครับ อืม
พ่อหาอย่างไรพ่อกล้วยแม่บ่ครับ
อืม
รถก็เอาออกนอกแล้ว
ไปบอกพวกกับมีเด้อแต่เขา
มีสาวหน่อยงามๆอยู่นะครับ สาวหน่อยงามๆกับเขานะสาวหน่อยนะครับ
จ่ายเขาเจ้าไปหมื่นหนึ่งหมอบ่ให้หลอด
โคมแม่ลูก <coughs>
ได้ยังมากลูก
นะครับ แม่ลูกลูกแม่
ครับผม
ค่าจักบาทนะครับ
สองหมื่นสองพันครับ
สองหมื่นสองพันครับ สูงร้อย
ลูกแรกเพิ่น
สามดอกนะครับ แม่ลูกแรกนะครับนะครับ
ใบผมบ่ทันเบิ่งว่าลูกหยังพ่อใหญ่เพิ่นจ่ายไปพันเดียวเขาเจ้าเลยบ่ให้หลอด ให้แต่ใบก็
<laughs> ให้แต่ใบมานะครับ ลูก ลูกหลอดอยู่นะครับ ลูกหลอดอยู่นะครับ ครับเมียนะครับ เอาเป็นขนาดกลางๆนะครับ เรียบงามเนี่ยนะครับ ลูกแรกนะครับ
สีเพิ่นดีครับ
ครับ สองหมื่นสองพันนะครับสองหมื่นสองพันครับสีดีนะครับเอา แม่สาวเจ้าบาทครับแม่สาว
แม่สาวนี่หนึ่งสองห้า
หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ หนึ่งสองห้า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับ สูงร้อยยี่สิบห้านะครับ ประมาณร้อยยี่สิบห้านะครับ อ๋อนี่เดียวกันนะครับ เล็บงามเนี่ยนะครับ หน้าหวานดีนะครับหน้าหวานดีนะครับเล็บเอ้าช่วงนี้เสียงกับบ้านนี่ เข้าที่นะครับ ลมหมอนนอนเสื้อไป นะครับ ช่วงนี้ก็บ่เข้าที่บันไดนะครับอ่ะ นะ อ๋อเบียดกันนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์หนึ่งแปด
ศูนย์หนึ่งแปด
หกหนึ่งเก้าเก้าครับผม
หกหนึ่งเก้าเก้านะครับห้อยสอนมุกดาหารนี่นะครับ
สอนมุกดาหารคือเรา
สนใจโทรมาสอบถามมันนะ
มาสี่สิบเทื่อแล้วหลงคือเราขับไปขับมาไปโพซีเล่นอีกคือเก่า
<laughs> อืม อืม ครับ เอาวันนี้ หนาแน่นอยู่นะครับ ข้างนี้ห่างเวียด กำลังซื้องัวใหญ่มา ออกผู้ใหญ่มันสิได้กันมั้ง ครับ เดี๋ยวค่อยไปพาไปเบิ่งนะครับ อันนี้ ได้กันในรีบนนะครับ โอ้เพิ่นต่อเพิ่นต่อไฟ นี่นะมันนั่นเอา เอาเป็นหยังคือเอาเงินให้กันคือบ่อยากได้กัน <laughs> เออเอาเงินให้บ่อยากได้เงินนะครับ เอาเงินให้บ่อยากได้เงิน ครับ วันนี้ก็คึกคักอยู่นะครับ ราคาควายค่อนข้างตึงขึ้นนะครับเหมือนนะครับ เริ่มขยับขึ้นเล็กน้อยแล้วนะครับ ราคาควายนะครับ ครับ แต่ว่าครับพอไปได้นะครับ ควายเลี้ยงก็ยังอ่อนๆเป็นตาซื้ออยู่นะครับช่วงนี้นะครับ